สวัสดีครับผมลูกชาวนาพะเลาะมื้อนี้ก็ได้มาพอ ควาย อีกขวากหนึ่งเนาะครับเนาะควายของ หมูครับ คนมีควายงามเนาะครับเนาะ ควาย2 4 6 8 10ควาย10ตัวครับ11ตัวครับกับแม่เงครับผม ควายมีตัวงามนะครับเนาะ อยู่บ้าน บันเดือ บ้านเราครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ว่าเป็นงามอยู่ครับ เนี่ยบ่วงกล้วยแม่นี่ครับ สูงเท่าไรกับหมูเนี่ย
ไป
น้องหมู
ฮะ
สูงเท่าไรก็เนี่ย
141ครับ
141งามครับ
ไป
ใหญ่อ่างใหญ่ครับ
ที่ไหนสบายคุณครับ
อ่างใหญ่ดีครับลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ครับ
ที่ไหนคุณ
หน้าเขาเปิดดีครับผม เดี๋ยวจุงมาผีด้วยเหรอเอามาผีใกล้ๆถ่ายงามๆลงด้วย สูง141เจ้
ครับ141 ครับ
โอ้หนาครับอ่างใหญ่ดีครับกล้วยตัวนี้ครับขิ้งดีครับ หนาใหญ่ครับ นี่แหละครับเจ้าของคน โอ้ใหญ่ดีครับผมใหญ่กกหางใหญ่ หางลามดีครับ ถ่ายใหญ่ดีครับ แข้งขา โอ้งามครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยครับนะครับ ใหญ่หนาดีครับ สูง141
ครับ
พวกหนาเขาครับ
โอ้160ผมมันก็สูง160เนาะ
งามดีครับผม เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยนะครับเนี่ย เรายังไม่เปิดราคาหรอกครับเพิ่นเขาก็อยู่พัฒนา ผมมาถ่ายกล้วยงามให้พี่น้อง FC ได้รู้จักได้เห็นครับเนาะ บ้านเดือบ้านเราครับ แข้งขาใหญ่ดีครับท้องเราบ่เนี่ย
ยังครับท้องว่างครับลูกเพิ่งขายไปครับ
โอ้ท้องว่างครับมันขายลูกไปแล้ว นี่เป็นกล้วยเถือกครับเนี่ย
ไปลุง
สูงดีครับ เป็นพ่อคุ้มฝูง โอ้ทางมีจะตุ่มแล้วตกยางทางพี่ กล้วยมีถั่วงามนะครับ น้อง ตอนนี้ก็เปิด คน ราคา กำลังพัฒนาอยู่ครับเนาะ งามดีครับผมมีตัวงาม ตัวนี้สูงไหนได้เนี่ยหมู
สูง149ครับ
โอ้ตัวนี้ยังสูงครับตัวนี้
กับ 150 ครับกล้วยสาวครับ
กล้วยสาวท้องแรกเลยวะ
ห้องแรกครับบักเบิ้มพันล้านมีใบครับ
โอ้
ห้องบักเบิ้ม
149
149อันนี้ครับผมสูง160ครับ ผมนี่สูง160ครับ
ในท้องนี่เป็น
บักเบิ้มครับลูกเบิ้มมีใบมีหลอดครับ
เบิ่มพันล้าน มีใบมีหลอดเนาะ
เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เลยเนาะ
ครับ
โอ้แม่พันธุ์แม่บอกสูงเลยครับ
กล้วยสาวครับ
สูงไง โอ
นี่ครับที่นี่ 141อันนี้149
้ นี่141 ตัวนี้149
ครับ ครับ อันนี้141 42
สูงงามเลยครับสูง ท้องเล็กเดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ท้องได้3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนโอ้ผ่านรอบแล้วเรียบร้อย
พันรอบครับ ท้องเบิ่มครับ
ถ้ารุ่นนะครับเนาะถ้ารุ่นว่าลูกเบิ่มพันล้านออกมาครับ
รุ่นครับ
สูงดีครับก็จะเนี่ย
ครับ
โอ้มันกล้วยมันมีแต่สูงๆนะครับ ที่สูงไงดี สูงหนาดีครับนี่ครับตัวนี้ครับสูง149อนาคตนี่ฮอด150กว่าอยู่ครับ
ครับอันนี้ผมสูง160เจ้าของ
สูงดีครับสูงดี งามครับงามงามงาม เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยเลยครับ เอาละงามแล้ว งามดี เอาเบื้องตื่นกันครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น ลูกควากน้ำนี่ครับ
พ่อครับลูก
เป็นลูกกล้วยบ้านๆเฮานะครับงามบ้านเฮาอันนี้กำลังกินนมอยู่ครับโอ้ตัวนี้ก็งามครับผม
ตัวนี้ทับกับสร้างครับ
ตัวนี้ได้ทองหมกสร้างเจ้
ทับเขาสร้างครับ
โอ้ได้ทอง
ลูกตัวนี้เป็นลูกกันของกลุ่มครับลูกติดมาของกลุ่มครับ
โอ้ของกรม
เป็นลูกกลุ่มครับ
ของกรมบริษัท
ตัวแม่ครับ ครับอันนี้ลูกสร้างครับ
โอ
ถ้าบักสร้างมีใบมีหลอด
โหแม่นี่ถ้าบักสร้างมีใบมีหลอด
ครับถ้าบักสร้างครับมีใบมีหลอด3 เดือนด้วยกันครับ
โอ้3 เดือนกัน
เพราะว่าสองตัวนี้มันขึ้นพร้อมกันก็เลยทับไว้ครับ
โอ้ทายาทสร้างอุดรก็มีนะครับบัดครับอยู่ในนี่แหละครับผมนี่แหละครับ
ครับ 3 เดือนแล้วครับมีใบมีหลอดด้วยกันครับ
ตัวนี้สร้างอุดรครับสร้างอุดรไหมครับ
อีนี่สูง 140 39 40ครับ
โอ้ลูกคน งามเลยลูกตัวเมียเนาะ
ครับลูกตัวแม่ครับลูกของกบ
งามดีอยู่
ไปไหม
โอ้งามตัวงามนะครับ ที่กัน กว้างดีครับเป็น คนประเทศไทยหน้าแล้วกว้างดีครับ
บอครับเลี้ยงกล้วยอย่างเดียวครับ
งามครับงามงามงาม นี่ตัวงามเลยพี่น้อง FC แต่ว่าเพิ่นยังมาเปิดราคาหรอกครับเพิ่นกำลังสิพัฒนานะครับเนาะ กำลังสิพัฒนากำลังสิ พัฒนาเป็นกล้วยงามกล้วยสายพัฒนา ตัวนี้สูงไรได้น่ะ
แม่สาวครับ
โอ้ตัวนี้แม่สาว
ครับ ยังไว้ท้องครับ ท้องว่าง
โอ้ตัวนี้ท้องว่างเนาะ
ครับกำลังมาแต่งตัวมันครับ กล้วยแม่สาวครับ ยังจอยอยู่
แม่สาว
ครับ
ทั้งขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนาะ
ครับขาน้ำเลี้ยงคุณนายได้มากครับ
โอ้เพิ่งได้มาใหม่ๆตัวนี้
ได้มาจากน้องไส้น้องไส้แบ่งให้ครับ
เงาดีครับเงาดีสูงไร สูงไรไหนเนี่ย
ทูนอีนี่ประมาณสูง146
146
ครับ47 46นี่แหละครับ
โอ
45 46 47นี่แหละครับ
้ ครับ
ยังไม่ได้วัดจริงครับมันยังจอยอยู่ครับ แม่นี่ครับแม่สาว
โอ้ถ่ายงามดีวะนี่เลย
ครับยังสาวมันยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนาะ
ครับขออีก2 เดือน
2-3 เดือนเนาะ
ครับ
อ้วนอ้วนอ้วนโอ้ยจะได้ซิดมันบ่ได้เป็นแผลอยู่
ครับ
โอ้ยสูงดีเว้ยสูงยาวดีกว่านี้
ยาว
โอ้ยนี่ตัวงาม
ที่นั่นสาย ที่นั่นข้าเจ้าว่าสายเพชรอุดรมันครับ
นั่นน่ะ
นะครับแม่มันครับ ว่าให้ลูกมันงามเหมือนกันครับลูกมัน ร้านบักแก้วฟ้าเขาทับร้านบักแก้วฟ้ามาครับ
โอ้ตัวนั้น
ได้ 6-7 เดือนแล้วครับ ท้องเฮือนครับ
หลานเจ้าฟ้าในท้องติ
ครับร้านนี้ทานแก้วฟ้าในท้องกล้วยดอนครับ
แต่ว่าควายที่ตัวนี้คันมีคนสนใจบ้างเด้อสิมีการแบ่งปันเพิ่นบ่นี่เฮ็ดจังได
นี่ครับเขามาเบิ่งครับ
มีอยู่แม่นบ่
ครับเขามาเบิ่งได้ครับ
เขามาเบิ่งเนาะ บ่ครับมันพอติดตามติดต่ออันอ้ายมาของที่อ้ายก็สิมาบอกเนาะ
ครับผมครับมันจะมีไอ้ผมอยู่ครับ
แบ่งปันอยู่ครับพี่น้องคันก็ นั่นก็เข้ามาเรียกมาเบิ่งเอานะครับเนาะนี่ตัวงามครับ
ของบ้านๆนะครับ
สุด ครับชุดนี้งามเลยครับเนี่ยชุดนี้ พอดีเลี้ยงเลยครับเนี่ย งามลูกมันมุกๆกับ
ลูกผมครับ
ตรงหางครับ แต่ละกล้วยแม่สาวหน่อยๆตัวพุ่นบ่
ครับไปบุญแล้วครับ ชื่อโอลีฟครับ
ถ่ายบ่ โอ้รีบติ
ครับชื่อโอลีฟครับอยู่ข้างบกปูครับ
<laughs> จ้ะ <laughs>
ครับค่อยแม่สาวครับ
เออโอ้รีบ ถ่ายอีกหน่อยๆไว้กันฮะเจียน
ครับครับ
FC เลยก็ กล้วยงามเนาะครับเนาะ กล้วยหลายงามดีครับผม นี่แหล้วแม่มันงามครับนี่หนาๆเลยครับนี่ นี่ครับ
ขี่ได้สบายครับตัวนี้ครับ
หนาตึ๊บ ครับ โอ้ หนาดีครับ กำลังจะออกครับกล้วยกำลังจะออกไปแล้ว ปล่อยไปหาเลี้ยงนะครับ
ไปโม่แล้วครับเนี่ยออก
โอ้กล้วยงามครับมาพร้อมของกล้วยงามครับผม นี่ตัวงาม เดี๋ยวนี้เป็นตัวผู้ครับนี่คุ้มฝูง งามดีนะครับเนาะมีแต่ตัวอ้วนๆ FC ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเบิ่งมาชมครับว่าซั่นนี้ว่าสิเพิ่นก็มีแบ่งมีปั่นอยู่ครับ แต่ก็ ราคาก็มาบอกมาคุยกันเนาะครับเนาะเพราะว่าผมก็ บ่ได้เพิ่นว่าตอนนี้มันต้องบ่ทันได้เปิดราคาเนาะ อีกได้อีกจักหน่อยก็ มาเบิ่งเอาครับ ใช่ละแม่สาวของกี้นี่ ฮะ มันลงแล้วบ่แม่สาวไอ้น้อยของกี้นี่โอ้นี่ ตัวนี้โอ้นี่นะครับผม นี่เป็นแม่นางครับแม่นางน้อย ก็งามอยู่ครับเนี่ย คลิปนี้ไม่จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ผมมีควายงามๆราคาดีก็สิมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกรอบ FC ได้รู้จักนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ